สวัสดีครับ สวัสดีครับซ่องสายเปย์เล่ครับวันนี้ บรรยากาศยามค่ำครับ กับทุ่งนาเขียวๆครับ ทุ่งนาผมเองครับหวานกับมือครับ เงางาม สุดยอดมากเฮ้ย ภูมิใจครับ กับมือ นี่ หวานผู้เดียวครับ นี่อ้ายเนาะหวานอีกครั้งเนี่ยชมกันครับ เพราะว่าเดี๋ยว สอนปลาลูกคอก ปลาลูกคอกหรือปลา คอ ลูกปลาคอ ฮะละ เดี๋ยวหากันครับว่ามันอยู่ไสตอนนี้ ลูกคอกมันอยู่แก่ไหนเนาะ
พ่อที่เขามาหา
ฮะ เอามาแบดเบิร์ดเหรอ
น้ำ
เอามา วัวสองตัว มูลค่า หกหมื่นบาทครับตัวละสามหมื่นเนาะ ยังเลือดคือออกละ
มันหล่ม
ฝรั่งสีดาเบิร์ดหรอ
ที่กำลัง
อืมบรรยากาศทั้งนี้ก็เขียวพอดีครับ ขาดแน่แต่น้ำเนาะโอ้น้ำมีออกจอกครับ น้ำก็มีว่าไร พ่อสิ
ตัวตายเบิดแล้วบักหลายนี่
อืมท่านถิ่ม หาปลากอกอยู่
บักกอก
น่าจะนอนอยู่นี่แล้วนี่ เห็นหรือบ่
พ่อเต้าบ่
เต่าอยู่ใส่พ่อแม่
พ่อนี่ทางน้ำ
อยู่ใส่อยู่นี่ คือบ่ยุบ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 
ปุ่มจะลงน้ำเลยบ่พ่อ
เออแม่นอยู่อยู่นี่ละ ไหลมันออกไป รถนี่ดิมันอยู่ในนี่ดิ ยุบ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 นี่นะ กดไหลมันออกไปพุ่น ทางพ่อ
ทางมันก็แตก
ลงจากทางอยู่นะพี่เพราะมันสั้นเนาะ อยู่ในนี่
ก่อน
ยุบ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 อยู่เนาะ นี่ครับหาวิธี สอนอยู่ จักมกหนึ่งโอเคแล้ว พูดไรไม่แก่พุ่น นี่ครับ ซื้อปลาดุกมาสองพันบาท เอามาลงครับคุณผู้ชม หว่านลงไป หว่านลงไปไกลห้าง
นี่ปลาดุก
นี่เห็นเกิดมากินแล้ว ฝุ่นทางฝุ่นเงียบยับซุ่มยับ เออ ครับแน่น โอเค ครับ พอดี ยามมันนั่นจะได้กินอยู่ดอก
น้ำไง
ยามมัน เกี่ยวเขา ถือไว้ถือไว้ ถือไว้พ่อจะยก หลายแล้วครับคุณ รอชมครับจะได้กินบ่ปลาลูกคอกห้าง กำลังไล่มันออกอยู่
ปลานุกคอกวะ
ออกจากงาครับ
ปลานุกคอก ปลานุกคอก
อ่ะ นี่ก็ชม ปลาดุกไปซะก่อนอ่ะ กินได้เมนูบ่มื้อนี้ กินน้ำเงี้ยนนึกเอาครับมื้อนี้ แซ่บๆ อ๋อพอลงแล้วครับ ลงเรียบร้อยแล้ว
พาไปเบิ่ง
ป่ะป่ะเห็นบ่ ครับเริ่มแล้วเริ่มแล้วครับเขากุ้มแล้ว เดี๋ยวพ่อหมกวะเนาะ กินมากพี่นะ เอาขึ้นเลย แหบบ่เนาะครับ <coughs> เบิ่งกัน ได้แหบบ่ละ เออได้อยู่ นะ มันไปอยู่ไสแล้ววะที่นี่ ออกดาบกันแล้วบ่ พูดนี่ท้องหลัง หมูมัน พูด ใส่ให้เบิ่งกันนะ พูดล้าง เฮ้ยได้หลายอยู่พุ่น ลามาคู่มาให้ปูตักมาเอาเบิ่งกันนะ ดี
เอาไป
โอ้ หมกหมกไงครับว่าละ
ปลานิ่น
ปลานิ่นก็มีหมกเต็มกันรวด ไปไงลูกพง
บ่ได้ปลาลูกคอกบ่
นี่ดิปลาลูกคอก ว้าหมกเดียว
ไม่ใช่ปลาลูกคอกบ่
นี่ดิ แดงกึกกึกเลยครับ
ไม่ใช่พ่อ
นี่ปลาลูกคอก นี่ปลากระเดือดลูกปลานิ่นครับเพียบ ป่ะ พอแล้ว ยาหมก
ปลาลูกคอก
อือหืองามเลย
ปลาลูกคอกใส่ใส่บ่พ่อ
นี่แหละปลาลูกคอก ต่อยลิ้นฟ้าครับกินก็ปล้นปลา หมากเยอะหมากมันแก่ครับกินให้มันทัน เฮ้ยเอายากเลย สองหมากครับ เดี๋ยวดิแก่ก่อน เฮ้ย ต่อยยากจังเลยวะเฮ้ยสวย เฮ้ย ฮะ เนี่ยมันอ่อนเลย มันอ่อน กระปนปลา
ราคาบ่แพงดอกโลละร้อย
กระปลาป่นไอ้มาหน่อยจังเลยครับ
ล่างแล้วบ่นี่
บ่เหลียวมันจะตักขึ้นก็มาเลย ใส่ผักอีตุ้ยหลาย ปนปลาแบบบ้านๆครับ ตามใส่สุรสเลยเยอะอร่อยแน่ๆนี่ปลาลูกที่มาปล่อยกับเป็นพวกนี้บ่ พันธุ์นี้บ่อีปล่อยตรงหน้าครับ อันยักเดือนนะฮะน้อยก็ของเฮาปล่อยเสรีตัวเนี่ย
ของเฮาปล่อยเสรีโหยมัน
พวกตัวนี้ไงปล่อยพวกเสรีปล่อยลงหนองเลยตัวบักไงครับ
โลล่ะ
อันพวกซีดได้พวกทึกแฮได้เนาะตัวใหญ่คือปลาปล่อยพวกนี้ชุดนี้ล่ะ
มันสามตัวโลอันนี้ยัง
ที่เพิ่นเพิ่นปล่อยเพิ่นเลี้ยงใส่กระสัง ผะแยงครับเนี่ย มันหนาแน่นโพดอาหารหน่อยก็พอกินครับตัวหน่อยเนาะ จอยๆคือจังคนนี่ละ นะครับ
แซ่บ
หัวบางแง่เปครับ มันต้มให้หมูด้วยนี่ ต้มให้คนกิน <laughs> หลายคักๆหลายมากๆตรงนี้เนาะ อืม เบิ้ลปลาดุก ปนพ่อกินมาเนาะเพื่อมาหน่อยวะ กัดมาเครื่องเดียวเครื่องเดียวเนี่ย
อันนี้คือหยัง อันนี้คือหยัง
ลูกปลานิ่น
คือโอ้ เอาหยังไปสอนคือได้ลูกปานนี้
ปลาเงี้ยง
สอนผู้เดียวบ่
โอ้
โอ้ยแสดงว่าลูกปลานิลเยอะ
เยอะตัว แต่เครื่องมุงได้เนี่ย
อืมเอาส่ำนี้ล่ะเครื่องหนึ่งก็ไว้
ปลาลูกคอกครับหากินยากได้เนี่ย มันมีขายตามท้องตลาดครับ กินบ้านๆเหมือนเดิมครับนี่ดิขี้เงี้ยคือว่า กุ้งฝอยกับมานำกัน
โอ้ก็ดี
ได้เป็นร้อยวะนะครับเนี่ย
รู้ว่าสิร้อยพันพุ่นแหล้ว
ดู
โอ้พันโตน่ะนะ
บาทนั่นไหม
อ๋อ
อ่ะไปมก
บ่ขาย แค่ขาย
อือหือ
มันต้องเอาไฟมาใส่
เออละไม่มีไฟ
จั่งสิแม่น
รินฟ้าครับ เพกา เผาไฟครับ ก้อยหอยอีกแล้วครับ กินบ้านๆเนาะเงินบ่มีครับทุนหน่อย แต่ประหยัดอ่ะ คั่วกลุ่งนะจัดการ โชว์ฝีมือ สวย ง่ายๆพ่นป่าไปนี่ เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ต้องเอายาวๆพี่ โชว์ฝีมือเลย
ก็เหนียวเหนียว
โอเค ตัวกินเล่นก็โคตร โอเคผมพ้นไปได้น้ำบกกัน ทน
บ่แม่นเฮียเราบ่ที่ยางยาปานทาง
โอ้ปลาดุก
เป็นทรงมันเมื่อแล้วมัน
ปรุนปลาครับ แม่โชว์ฝีมือเองมัน เอาละ
เนี่ย ว้าย นี่ค่ะปลาแตก
พอ
เอาจานมานะ
ตัวหัวมันไป มันจะถวยไก่ ตัดหัวออกรถนุ่นเข้าไปเบิดรถ
อืมอ่อนๆดอก ตำบ้านๆเนาะบ้านนอกเนาะ บ่ได้ตำซื้อตำขาย ตำปลาดุก
พวกเรียกพวกเรียกเนี่ย เก็บกลางที่หลังอะไรครับ พวกเรียกพวกเรียกเพราะนั้นเพราะเรียกแรก
ทางอื่นคือ
เอาน้ำปลาแดกใส่หน่อยโพดคือขวา
เอาใส่สดๆไปเลยนะ ผักคือหลายแต่ ปลาอยู่เดี๋ยวมาหน่อยปลา
อืมซำนี้ล่ะ
ต้องเติมอีกครับ
ปลาแดกใส่อีกก่อนปลาแดกมันบ่บ่นัว
น้ำสดๆ พอพอพอ
พ่อแป๊บละเหลือหน่อย
หลายผู้ชายไปไหน
พ่อต้องไปจัง
เอาน้ำลงมาดิ
อืม ตรงลงเลย
ลงลง
มาได้แล้วล่ะ
ก็แล้วตัวเนาะ
คือน้ำหน่อยนะ เก็บร่างออกหน่อยอ่ะโอเคครับแซ่บๆอืม อืม ปนป่า มันเงียบๆครับทั่วกรุ้ง ก้อยหอย ผัก ต้มหน่อไม้ครึ่งหม้อเหลืออีกครึ่งหม้อครับ เพกา
เสร็จแล้วเหรอพ่อ
รอเมนูหนึ่งครับหมกปลาลูกคอก
เอาย่างอีกอันนึงบ่
อืม หมกปลาลูกครอกครับ สุดจากต้อง ไฟทานครับต้องเข้ากัน ทางหนึ่งอยู่ถูกบุหรอ
ดู
อ่าโอเคครับมาเรียบร้อยแล้วไป
บ่สุก
กินกันเลย หมกปลาลูกคอกมาแล้วครับ สดๆเลยวะ งานจะดีครับ หอมมันหิน มามากินของกันครับแซ่บๆข้าวแรงครับที่นี่
มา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 ที่นี่กินผู้เดียวบาดนี่
หัวกุ้งกินรส
โอ้ย
ใช่เหรอ
เลยหาใช่
จริงเหรอ จริงเราเป็นน้ำหลัก
มามามาแบบที่นี่ ของกันแซ่บๆครับข้าวแรงๆ
ป่นปลา
นี่นะ
ป่นปลาต้มน้ำไหม้
เบิดเท่านั้น
อืมบางก็แซ่บ
ตลาดก็หวงเลยเอาคางเขาก็น่ะ
ลิ้นฟ้าก็แซ่บ
มาเด้อแซ่บๆ สู้ขึ้นมาพี่เลย เอ้ย ต้องอร่อย
อืมเอาเอา
อิ่มแล้ว อันนั้นดีนะ อันนั้นดี ที่พูดง่ายบอก รักกุ้ง
ไม่กูอยากกุ้งเนาะ
ไอ้กุ้ง
กุ้งมันนะเนาะ
มันไม่ขึ้นมา
ผมบอกเฮ้ยไม่ผ่าน
อืมพ่อกินอยู่
เฮ้ยวัดก่อน
อืม
อืม เฮ้ยเลย
อืมหมกปลาลูกคอกแซ่บ
อืม ลองดูล่ะ
พริกอ่อน
ไม่ใช่
แซ่บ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 
เออดีแล้ว
ขออย่าลืมถ่ายอีกเด้อ
หอมหอม หอมเลย
โอ้
โดนนี้
อืม
พ่อบอกว่าไปหากุ้งกินน้ำมันนะ
ก็ผู้สื่อนะ
น้องบริช้อนเอาสมอง
บอก
เอาผมมาขายให้นะเร็ว ไปตักน้ำมาให้ปูกินเนี่ยไปปูแข่งเขา
เนี่ยลุก
เรียน
เต็มแก้วเลย อืม
ให้เขาเป็นแบบนั้น
นี่คือขาดจากไหน ก็เอาเป็น
บอก บอก สุดยอด
เขาซื้อหมกละสิบบาทเจ้าบาท
คือบ่เห็นพ่อ
ยายตัวยัง
ฮะ
คือบ่เห็นพ่อ
เห็นด้วย ต้องหอม อะไรบ่
เห็นหลาคนเดียว
โอ้ยเดี๋ยวนะ
กำลังมีลูกกัน
ผม
ใส่อีก
อืม
บ่เห็นห้องเอาออกทำไม นี่ใส่
ต่างลำเลย
เอาออก
นี่ก็เม็ดสีดำดำ
ละเม็ดในง่า
ได้อยู่
ได้ตัว
วะ
โดดพอ อืม
มันจะแนวแซ่บ
ทำไมโคตรขมเลย
นู่นบ้าน
กิน
หลายกินได้หลาย เจ็บท้อง
ก็จะบอกว่าเป็นลูกกระเพาะ
อืมก็กินอุบาทเฉพาะมันอ้วน
เจ็บท้องไหมเหรอคือกินหลายหลาย
คนอื่นบอกว่าเป็นลูกกระเพาะ
ดังทั้งน้อยแก้มทั้งไข่ ดังพันหน่อยๆนี่กัน
เริ่มดังแล้วอ่ะ เริ่มหรอ
เริ่มโตไม่ผู้มากบ่อ้วนเขา
นี่
เริ่มหรอ
ด้านหลังห้อง
บ่
อืม
อืม อ่า อืม สัตว์ลูกโดดเลย อืมครับ นี่เหมือนเรื่องของเรา ฮะ
หนัง
ปลาคอ
เยี่ยมมันเหนียวมันอยู่ในหันเหรอ
อนุบาลมันไงนะมันปล่อยไหม
ไม่หวาน
ไงมั้ง
ไม่หวานต้องทอง
เอาใส่น้องไว้แต้มว่าว่าจะกำจัดฝาคอ กินลูกปลาก็มา เอา ให้จะซื้อไหม ใส่บ่เอาหรอก ฮะ
ว้ายไปถามเพิ่นจ้ะ พ่อใหญ่อยากกินปลาบ่เพิ่น ไม่ใช่เบ็ด
เมื่อแล้วมันว่าจะใส่ปลาคอออกนะ
เอาไปใส่ให้เพิ่นจ้ะ เขาใส่โลดเหรอ
ใจจำคือว่า ยังไงโอขึ้นมันถือหลายเลย
นะ
ก็อยากออกเบิดนะ ครับ
ปลาเพิ่นหลายบ่
นี่เราไปสมมติ
ปลาค้อนบ่พ้อง
อันนั้นก็หลายเบิดบ่มีคนกินเนาะ
ไม่กินอาหาร
ลูกกรอบขายดีมากๆ คน จุ้งผู้เดียวเออ
เฮ้ย โอ้
เอาที่มีอยู่
ก้นตัวนี้คือมาลากกินของเหนือบ่
ประตูคือดัง แม่นอีหลีเลย
เสียง
ก็น่ากัดคำเดียวกันนั่นน่ะ
ฮะ
ไม่เหรอ
นะ
ว่ามันเฮียเหรอมา
มาแล้ว
แล้วบ่เอิ้น
หายแวบเลย
แล้วบ่คือมันมืด
นั่งรถนั่งนี่แหละ
ข้าสวดมนต์อยู่
นั่งนี่เลย
โอ้ แม่นสวดมนต์
บ้านแพะบ่
โอ้ย
ว่าบ่มาแล้ว ใส่ก่อนเลย
ว่ามันเฮีย เฮียดอก
นั่นกุ้งคำเดียว
เนาะ
ปลาลูกคอก
ป่นปลาบ่
นั่งก็หมกเนาะแบบกันเนาะ
อุ้ยบ่แซ่บเนาะหมกปลาน้อย
ปลาลูกคอกเนาะหากินยากขึ้น
อืม
อ่าครับแซ่บๆบรรยากาศแซ่บ
อืมออกมาหลายเลย
ๆอืมเอา พอได้แล้วเจ
เขาเที่ยวเถอะ
พี่ซุ่มผมตอนนี้ ซุ่มหมกปลาลูกคอกเนี่ย
เป็นแต่ส่วนง่ายค่ะ
หมูได้เครื่องเดียววะ
มันปล่อยให้มันง่าย ได้มันน้อย มันไงบ่อยอันนี้น้อยค่ะ
ไม่ได้กินมันแล้ว เร็วเหรอปะที่
มันแดงค่ะ
ถ้าแม่นถ้าแม่นคือยังแต่เก่าเฮามันก็เป็นปลาคน อันท่อนิ้วมือนี่เนาะ
อืมเขาเอาหมก
ตัวดำบ่
อืม
อืมแซ่บไปได้เนาะ
นี่อีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มัน
ฝากกดไลค์กดแชร์ครับบรรยากาศ
แม่
กินข้าวข้าวแรงเนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ